ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรมแจ้งเตือนราคาเหรียญดิจิตอลต่างๆนะครับ แจ้งเตือนผ่านทางไลน์ของเรานั่นเองนะครับ โปรแกรมนี้ใช้งานฟรีนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ ลิงก์ Download จะอยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ Download ออกมาแตกไฟล์แล้วก็จะได้โปรแกรมตัวนี้นะฮะ แต่เมื่อคลิกเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนการใช้งานที่จะให้ข้อความนั้นแจ้งเตือนมาทางไลน์ของเรา เราก็ต้องมีโทเค็นไลน์ก่อนนะครับ เขาจะเรียกว่า Access Token Line นะครับ Access Token Line วิธีการรับ Access Token Line ก็ต้องมารับที่ตัวนี้ครับ ลิงก์ตัวนี้นะฮะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาไลน์แบบนี้นะครับ เราก็ต้องใส่ อีเมล address ของเรานะครับ ที่เราใช้ยืนยันลงทะเบียนกับไลน์ไว้ ก็คือใส่อีเมลที่เราต้องการให้มันแจ้งเตือนไปทางไลน์ของเรานะฮะ ก็คือไลน์ของเรานั่นแหละ กดล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เราลงมาปุ๊บ มันจะเขียนตรงนี้ว่าออกโทเค็นนะครับ ออก access token นะครับ แล้วปุ่มตรงนี้ก็จะเขียนว่าออก access token ออกโทเค็นนะครับ แต่อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ มันจะเขียนว่า generate token ให้เราคลิกปุ่มนี้แหละครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ตั้งหัวข้อตรงนี้นะครับ หัวข้อตรงนี้ ถ้าเราจะใช้งานเกี่ยวกับการแจ้งเตือนก็ต้องใส่หัวข้อนะครับ ประมาณว่าแจ้งราคาแล้วกันเราใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยได้หมด แล้วก็แจ้งไปที่ไลน์ของเรานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไลน์ของเรานะครับ มันจะไม่แจ้งมาบอกเรานะเราต้องกดตัวนี้นะครับ คลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ล่างสุดครับ generate token line พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะได้โทเค็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไลน์นะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้คุณได้ออกโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ พอเราได้เสร็จแล้วเรา copy save ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ขอบอกเลยว่าต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เซฟไว้ให้เราตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเรากดปิดไปแล้ว เราจะไม่เห็นโทเค็นเราอีกนะฮะ เราเก็บไว้ก่อน อ่ะ เสร็จแล้วพอเราได้เสร็จแล้วเรา copy มาวางไว้ในช่องนี้นะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราต้องการแจ้งเตือน ตอนนี้มีอยู่ 5 เหรียญนะครับ ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มมาอีกก็ได้นะฮะ พอติ๊ก 5 เหรียญเสร็จแล้วปุ๊บ กดรับการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกด done โปรแกรมก็จะสำเร็จแล้วนะครับ แล้วเรามาดูว่าอาจจะมีการแจ้งเตือนมาทางไลน์เราหรือเปล่านะครับ เราต้องมาดูก่อน มาแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะมีมาบอกราคาเหรียญต่างๆนะครับ เป็นราคาไทยแล้วก็ USA ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะแจ้งเตือนเหรียญอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกหมดทุกเหรียญก็ได้นะครับ มันก็จะดูเยอะเยอะไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราติ๊กไปแล้วหมดทุกเหรียญแล้วเราอยากจะให้มันแจ้งเตือนเฉพาะเหรียญที่เรา ให้ความสำคัญกับมันเราจะทำไงเราก็ต้องเอาแบบนี้ฮะทำแบบนี้ฮะ เอาโทเค็นไลน์มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกใหม่เลยครับอย่างสมมุติว่าอ่ะจะเลือกแค่2เหรียญตัวนี้นะอันนี้ไม่สนใจแล้วก็รับการแจ้งเตือนนะครับกด done โทเค็นนี้ต้องเป็นโทเค็นเดิมนะครับโทเค็นอันเดิมของเราเอามาละนี่ไงครับ ก็จะเป็น เหรียญที่จะมาก็จะเป็น2เหรียญตามที่เราคลิกและตรงนี้ก็เป็นหัวข้อนะครับหัวข้อที่เราตั้งไว้ แจ้งราคาประมาณนี้นะครับจะมีเวลาบอก อย่างนี้นะครับคร่าวๆก็จะใช้งานแบบนี้นะครับ สามารถเลือกตัวไหนก็ได้นะครับเลือกเหรียญเดียวก็ได้หรือเลือก 2-3 เหรียญก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ แล้วมันก็จะแจ้งประมาณเวลาการแจ้งเตือนประมาณครั้งละประมาณห่างกันประมาณ5นาทีนะครับทุก5นาทีประมาณ 5-6 นาทีมันจะแจ้งเตือนเข้ามามันจะดังตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยแหละ แต่อันเนี้ยคือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการได้ยินเสียงมัน มันจะรำคาญหน่อยนะเพราะว่าถ้ามันแจ้งเตือนทีเราก็ปิดเสียงมันไป ในมือถือเราก็ปิดได้นะครับปิดเสียงมันไว้เฉยๆครับแล้วเราต้องการดูราคาตอนไหนเราก็เปิดแอปไลน์ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดเข้าไปที่ห้องตัวนี้ห้อง Line Notify นะฮะ Notify นะฮะ เราก็จะเห็นมันแจ้งเตือนมันก็จะอัปเดตมาตลอดนะฮะ อย่างใครไม่อยากรับการแจ้งเตือนอันเนี้ยมันก็มาอีกแล้วนะใครไม่อยากรับการแจ้งเตือนหรืออยากยกเลิกก็แค่ใส่โทเค็นเดิมขึ้นไปนะครับแล้วก็ คลิกทำติ๊กช่องที่ว่าไม่รับการแจ้งเตือนนะครับแล้วกด done แค่นี้ฮะ แค่นี้ครับจะไม่มีข้อความมาหาท่านอีกต่อไปเลยนะฮะแล้วใครอยากให้ข้อความกลับมาก็ทำเหมือนเดิมฮะใส่ โทเค็นอันเดิมของเรารับการแจ้งเตือนแล้วก็เลือกเหรียญก็แค่นั้นเองครับ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ก็น่าจะ เรียบร้อยนะครับแล้วโปรแกรมนี้เนี่ย อันนี้มาเมื่อกี้มานี่ไม่ใช่นะไม่ใช่โทเค็นโอเค โปรแกรมนี้ใช้ฟรีนะครับเป็นโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมาเอง นะฮะแล้วก็ ใครอยากมีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือจะให้เพิ่มเหรียญอะไรก็ทักมาในเฟซของผมได้นะครับตัวนี้นะครับคลิกตรงนี้1ทีนะฮะมันจะเข้าเฟซผมนะครับ อ่ะเอาล่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยว